กลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานพอผมตัดรอบอัดคลิปทำข่าวเนี่ยข่าวใหม่ก็ออกมาทันทีเลยนะครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังข่าวกันเลยดีกว่าเริ่มต้นกันที่ข่าวโรดริโก้นะครับก็ร้อนแรงมากเลยนะตอนนี้แน่นอนแล้วครับคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้โรดริโก้เนี่ยอาจจะถูกปักป้ายขายในราคาที่100กว่าล้านนะก็คือต้องมากกว่า100ล้านนะหลังจากนั้นมีรายงานว่าแมนยูและลิเวอร์พูลเนี่ยเขาสนใจในตัวโรดริโก้นะก็คือร่วมแจมเข้ามาร่วมวงโดยทางแมนยูเนี่ยต้องการเซ็นปีกเพิ่มอีก1คนนะซึ่งเขาชื่นชอบในตัวของโรดริโก้นะครับผมแต่ทางลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเขาเนี่ยเหมือนเขายอมแล้วเขายอมรับความจริงสำหรับโกนาเต้แล้วว่าโกนาเต้เนี่ยจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกับเทรนต์ก่อนหน้านี้นะและเขาจะไม่ยอมเสียโกนาเต้ไปฟรีๆเพราะฉะนั้นแน่นอนแหละครับเมื่อสถานการณ์ของทีมเราตอนนี้ต้องการกองหลังเขาก็อาจจะส่งโกนาเต้บวกกับเงินอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะแลกกับโรดริโก้นะคือทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่รู้จำนวนเงินแต่ผมคิดว่าจำนวนเงินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ60ถึง80 80เกือบ90ล้านนะประมาณนี้เพราะว่ามันก็มีข่าวแว่วๆมาว่าจะจบกันที่80กว่าล้านนะสำหรับลิเวอร์พูลนะมันจึงน่าสนใจมากว่าในอนาคตเนี่ยโรดริโก้เนี่ยจะได้อยู่หรือจะไปนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากให้โรดริโก้เนี่ยได้อยู่นะจะได้แบบเบียดแข่งกับคนในทีมอ่ะคือมันต้องมีการแข่งขันอะไม่งั้นมันจะแบบฟอร์มมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคนที่เป็นตำแหน่งตัวจริงมันก็จะคิดยังไงกูว่าเป็นตำแหน่งตัวจริงอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่มีการแข่งขันกันภายในทีมนะเพื่อที่จะรีดฟอร์มให้ดีที่สุดอ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโรดริโก้เนี่ยสมควรที่จะอยู่นะครับแล้วเขาก็ทุ่มเทให้กับทีมมากๆเลยนะเขาก็เป็นหนึ่งคนนะที่ทุ่มเทให้กับทีมไม่แพ้ใครเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอยากให้อยู่นะในส่วนต่อไปก็เรื่องมิดฟิลด์นะเรื่องมิดฟิลด์คนใหม่เนี่ยมาก้าเขารายงานว่าแองเจโลสติลเลอร์เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่เรอัลมาดริดชอบก็คือสนใจอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ดีลอ่ะมันยังไม่คืบนะสัญญาก็อยู่กันที่45ล้านเหมือนเดิมก็ต้องจับตาดูนะว่าสติลเลอร์เนี่ยจะได้เข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ขาดผู้เล่นที่เป็นแบบตำแหน่งสติลเลอร์มันก็น่าสนใจมากเลยนะครับในส่วนต่อไปก็เป็นข่าวได้กลิ่นการเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งข่าวนี้มาก้าเนี่ยรายงานออกมานะจริงๆแล้วอ่ะเขาเขียนให้แบบพวกพรีเมียมดูแต่ผมก็ไปสืบมาให้เขาก็เขียนมาประมาณว่าตอนนี้ทางสโมสรเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วว่าจะให้คุณชายชาบี้อลอนโซ่เนี่ยได้ตัดสินทุกอย่างเกี่ยวกับนักเตะนะก็คือจัดได้เต็มเลยใครจะนั่งสำรองก็ได้ใครจะลงตัวจริงก็ได้ โดยทางสโมสรเนี่ยจะไม่ยุ่งเกี่ยว แล้วสโมสรยังเน้นย้ำอีกว่าสามารถให้ใครนั่งสำรองก็ได้ ไม่ต้องสนใจชื่อเสียงนะไม่ต้องแคร์ชื่อเลย เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับในอนาคต แล้วจากที่เขาประชุมกันเนี่ยคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาก็ได้แจ้งกับสโมสรอีกนะครับว่าคือเหมือนตัวเขาเนี่ยไม่พอใจในฟอร์มการเล่นของเซนเตอร์ของเรานะซึ่งเขาคิดว่าเซนเตอร์บางคนน่ะที่เขาไว้ใจอ่ะมันมีการพลาดแบบเด็กๆนะเขาใช้คำนี้ว่าพลาดแบบเด็กๆเลยเพราะฉะนั้นผมก็เดาไม่ออกนะว่าเป็นใครอะแต่ว่ามันก็มีเข้าข่ายอยู่2คนนะเนาะก็ไปเดากันเองอันเนี้ยเขาเขียนมานะจากมาก้าคือลึกเลยคือเขาไม่พอใจแล้วเขาต้องการเซนเตอร์คนใหม่เพื่อที่จะมายกระดับทีมนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าแบบกลิ่นการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มมาแล้วใครที่ดื้อใครที่ด้านเนี่ยอาจจะโดนนั่งสำรองนะครับเพิ่มเติมในส่วนข่าวมิดฟิลด์เนาะก็ก่อนหน้านี้ผมรายงานแองเจโลสติลเลอร์ไปแล้วเนาะคือข่าวนี้มันเป็นข่าวของดานี่เซบายอสนะคือเซบายอสเนี่ยเขามีรายงานว่าคือถ้าสโมสรตัดสินใจเซ็นสัญญามิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเนี่ยดานี่เซบายอสเนี่ยก็จะพิจารณาออกจากสโมสรนะครับผมทุกคนคิดเห็นว่ายังไงว่าดานี่เซบายอสเนี่ยสมควรที่จะอยู่หรือเปล่าสามารถที่จะแบบเก็บเป็นอะไรอ่ะเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนะได้หรือเปล่าสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะสำหรับผมยังไม่รู้ว่าเซบายอสเนี่ยเขาจะเล่นบอลเกมไวอ่ะบอลเกม speed บอลระบบแบบเนี้ยจะได้ดีขนาดไหนนะก็คงต้องดูกันในส่วนต่อไปก็เป็นข่าวเอนดริกนะครับคือเอนดริกเนี่ยไม่ต้องการที่จะออกไปยืมในฤดูกาลที่จะถึงอ่ะเขาต้องการอยู่กับสโมสรเราก็ต้องดูนะครับว่าเอนดริกเนี่ยจะได้อยู่กับสโมสรหรือเปล่านะเพราะน้องก็เจ็บออดๆแอดๆด้วยนะทำท่ากระดูกยุงแบบเดมเบเล่อีกแล้วเบื้องต้นข่าวก็ประมาณนี้เนาะอันนี้คุยกันปกติเนาะคือผมไปดูมาจากที่ผมไปไล่ดูข่าวจากมาก้าเนี่ยผมก็ไปเจอเรื่องน่าสนใจคือมาก้าเนี่ยเขาจัดโหวตประจำเมืองโหวตประจำเมืองมาดริดอะว่าในนัดที่เจอปารีสเนี่ยใครเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมใครเป็นผู้เล่นยอดแย่นะยอดแย่เนี่ยครองอันดับเลย3คนคนแรกคือลาอูล อาเซนซิโอนะครับผมจำไม่ได้แล้วคะแนนโหวตมันน่าจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 2.21 นะสำหรับลาอูล อาเซนซิโอซึ่งเขาก็อธิบายว่าจากการที่เขาผิดพลาดหลายๆเกมติดกันนะแล้วโดยเฉพาะนัดกับปารีสเนี่ยทำให้เขาดูกลายเป็นเด็กไปเลยอ่ะแล้วคนต่อไปนะครับคือวินิซิอุสจูเนียร์วินิซิอุสเนี่ยโดนโจมตีหนักมากๆเลยนะครับเพราะว่าการที่เขาไม่ได้วิ่ง press ไม่ได้ช่วยเหลือทีมมากพอนะแล้วการที่เขาลงเล่น6เกมแล้วสามารถทำได้1ประตูเนี่ยแฟนๆเขาคิดว่าไม่พอใจกับผลงานตรงนี้ของวีนีนะก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยได้คะแนนเท่ากับลูดิเกอร์นะลูดิเกอร์เนี่ยเขามองว่านักเตะเนี่ยพยายามที่จะช่วยสโมสรแล้วก็เจ็บมันก็เลยแบบได้คะแนนไม่ถึงก็แย่มากแล้วคนที่3ยอดแย่เนี่ยก็คือคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับแฟนๆทางนู้นเนี่ยเขาคิดว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยอาจจะไม่ได้ผิดมากเท่าวีนีเพราะว่าวีนีเนี่ยได้ลงเกือบทุกนัดเนาะแต่เอ็มบัปเป้เนี่ยเขาเป็นไข้ไงเขาไม่ค่อยได้ลง มันก็เลยได้คะแนนอ่ะดีกว่าวินีนะครับ ส่วนคนที่ค่อนข้างดีก็โมดริช ชูอาเมดี้ อาดากือแล ผมจำได้ประมาณนี้นะ ก็คือไม่ได้ถือว่าดีหรอกก็อยู่คะแนน 5-6 อ่ะแล้วเทนจูดเนี่ยอยู่คะแนนที่ 5 นะเขาลงคะแนนกันเฉลี่ยประมาณเนี้ยเขาบอกว่าจูดเนี่ยคือผลงานยังไม่ได้เข้าตาขนาดนั้นก็เสมอตัวไป พวกคุณคิดเห็นเป็นยังไงว่าคะแนนแต่ละคนเนี่ยคือไม่อยากจะบอกแต่ละคนเลยคือวันนั้นมันแย่จริงอะเนาะผมเห็นแล้วก็มันก็หดหู่อะทำให้แบบเศร้าไปเลย ทีมเราข่าวก็ไม่ออก ผมก็ไม่มีแรงใจจะไปทำข่าว ผมเชื่อว่าแฟนๆทีมเราหลายๆคนเนี่ยต่างเซ็งกันแน่นอนกับเหตุการณ์แบบนี้เนาะมันไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะพยายามติดตามข่าวใหม่ๆมาอัปเดตให้ฟังตลอดนะครับ แฟนๆทีมอื่นสามารถเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ ส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับ จะได้เป็นชุมชนชุดขาวแล้วเนาะผมขอขอบคุณมากที่สนับสนุนผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลย ถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับ